สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะมีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เลขประจำวันล็อก หลายงวดแล้วนะไม่ได้ลงให้นะ งวดนี้มีโอกาสลงให้นะ มี หนึ่งมีห้ามีเจ็ดนะ หนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดท่านหนึ่งมาหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปด ถ้าห้ามาห้าเก้าห้าแปดห้าสองนะ ถ้าเจ็ดมาสองเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดแปดนะ ก็มา ลง พร้อมกันกับหนุ่ม LA เลยครับผมหนุ่ม LA หนึ่งมิถุนาสอง หกเจ็ดนะ วิ่งบนมีเจ็ด จับคู่ให้สามตัวแปดสามเจ็ด สองตัวสามเจ็ดนะวิ่งล่างมีเจ็ดโอ้เจ็ดจะมาบนล่างเลยบอ ห้าเจ็ดนะเลขทูปของท่านก็มีสี่มี เจ็ดมีแปดนะหนุ่ม LA หนุ่ม LA นี่ก็แต่ก่อนก็เคยเข้านะ ช่วงนี้รู้สึกว่าหลุด ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ เลขคำนวณนะมีเข้ามีหลุด เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับผม กูรูทุกกูรูก็อยากให้ เอฟ ซี ถูกกันทุกคนนะครับผม แต่ว่าเลขมันก็มีเข้าไม่หลุดเหมือนว่านะครับผม ผิดถูกก็อย่า โทษกันนะครับผม ทางที่ดีก็ ชอบชุดไหนก็ทำ ไปเขียนทำนายฝันดูก่อนนะครับผมฝันดีค่อยจัดฝันไม่ดีก็ผ่านนะครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ได้ไปหาตัวเลขมานำเสนอนะ ช่วงช่วงนี้ทางช่องก็ไม่มีปัจจัย ก็ หาอาจารย์เลาะและเลาะและอยู่แถวบ้านนี่แหละครับผม ครับสุดท้ายนี้ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ท่านไหนดูคลิปนี้ก็งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดนี้ ให้ถูกหกล้านสิบสองล้านยี่สิบสี่ล้านสามสิบล้านด้วยเด้อ สวัสดีครับ